โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Attack on Titan นะครับภาคล่าสุดนะครับ หนึ่งจุดเก้า ครับเออ ใครอยากเล่นลิงก์ใต้คลิปนะครับก็ อ่ามีการอัปเดตนะครับผมมีตัวละครใหม่และการติใหม่นะครับ ผมก็จะมาบอกนะเออนี่แหละ ก็คือเหมือนเหมือนเดิมครับนี่นะเมือง map ป่า city map ป่า map เมืองครับผมนี่ครับนี่เอาแรกนะรีวาย เอเลนแล้วก็มิกาสะแล้วก็ชาชานะครับผมโอ้โห ตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ ตลกนะครับ อ่า map ไททันหกสิบเมตรไททันอ่าพาภารกิจอ่าเอเลนอุดกำแพงนะก็ใครไม่ดูก็ไปดูในช่องผมได้นะเออผม ก็ประมาณนั้นแหละเออ ก็ไม่ใช่ประเด็นนะเราก็มานี่ชาชาแล้วก็ map city ครับ map เมืองครับก็เข้าไปเลยนะครับผม โอเคนะครับผม เฮ้ยไหนวะอันนี้ครับตัวละครชาชาครับผมก็จะ เหี้ยเสียงดังว่ะโอ้ เสียงเสียงดังขออภัยด้วยนะครับผมโอเคมา โอเค โอเคตัวละครอ่าผมคิดเองหรือว่าแก๊สอ่า แก๊สแก๊สตัวละครนี้มันหมดเร็วอะครับผมผมก็ไม่รู้นะเนี่ยดูดูว่าเหมือนว่ามันหมดเร็วนะเนี่ย ก็ถือว่าเท่เท่ครับ อืม ก็ยิ่งเหมือนในคอมเขานี่ครับธนูครับผมบอกเลยธนูโคตรโกง เนี่ยเอ้า ไปใช้ตาเชยไอ้เหี้ย อ่าแล้วก็ไททันวิปริตยังไม่มี damage นะครับผม นี่เอ้า อ๋ออันนี้คือมุม bug น่าน่าใช่นะ มันมันมีมุม bug ที่ไททันวิปริตมันฆ่าเราตายด้วยนะไอ้เหี้ยเปิดมาก็ตายละงงเฉย ไหนวะผมบอกคำเดียวว่าอ่าไม่รู้ว่าในอนิเมะอะครับอ่าไททันมันยิงตรงตรงแถวตรงลูกตรงลูกกระเดือกอะครับ เออเนี่ยทุกยิงเนี่ยในหนังมันฟันแต่คออะผมไม่รู้ว่า มันฟันมันยิงธนูตรงลูกกระเดือกได้ไหมนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรนะ โคตรโกงอะดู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  ผมผมยิงตรงลูกกระเดือกนะครับดูดูดู กดรูปรูปรูปเงินเนี่ย ดูดิครับโคตรโกง เออผมว่ามันมันโกงนะเออ เนี่ย ทาธนูโคตรได้เรื่องอ่ะ สามเมตรแตกอ่ะโอ้ Free Fire มามาแล้วจ้า ตายไปดีเวน โอเคครับขอตัดไปหนึ่งครับ ขออันตะกี้ตัดไปเพราะมีเสียงรบกวนนะครับผมเลยตัดนะ เออนี่ก็ ฆ่าห้าตัวแล้วนี่ มา เฮ้ยไททันมันยืนนิ่งทำไมวะตายไป ตายไปอีกโต combo สองงงงงเฉย ไหนไททันวิปริตมามามาดิ ดูครับดูผมผมยิงคอมันนะดูนะโคตรโกงอ่ะดู โอ้ มันโกงฮะผมไม่รู้ว่ามันยิงตรงลูกกระเดือได้ไหมนะเออผมไปพูดตรงคอเฉยงง เนี่ย ผมนึกว่ามันมีจุดอ่อนแค่ตรงอันนี้แต่ในอนิเมะผมไม่รู้ว่ามันมีจุดอ่อนตรงอื่นไหมนะ เออหรือมันเป็นแค่บั๊กนะครับผม เออก็จะประมาณนี้ครับตัวละครชาชานะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับผมเออมี